การสิทธิ์คือไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในสสที่ผ่านมาหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหน่วยเลือกตั้งเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก หน่วย ข้อมูล กรณีที่ผอ.กต.องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยไม่ประกาศรับสมัครเนี่ยนายกจังหวัดเพราะอบจเนี่ยมันง่ายในการประชาสัมพันธ์เพราะแต่ละทีมเนี่ย เขาเขาระดับ ในเรื่องของเอาที่เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ นะในเรื่องของการทำโครงการสมานฉันท์นะ โชคชัยปุรณการอดีตผอ.กต.จังหวัดเก่า นายสุโชติชนะพันธ์นี่มาจากได้ ไม่ได้และก็อย่างหนึ่งมัน ก็เข้าใจในการที่รวมคนต้องไปขอความร่วมก็รองจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าจังหวัดเล็กรวมทั้งหมดก็ไม่สามสิบ นะครับ ในซึ่งแม้บริบทก็เน้นในเรื่องของ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับเหมือนรับป้อมปราบก็
ท่านมี ศักยภาพ มีความเป็นปึกแผ่นมีความแข็งแกร่ง ทำไมผมผมทราบคือผม ในวันนั้นก็ได้เฮ้ยกกตทำงานอะไรมาแบบนี้คือคือแทนที่เขาจะได้หาเสียงกลายเป็นว่าต้องมามาแจ้งไปแจ้งมา สามสิบสองหรือสามสามอะไรเนี่ยแหละสามสองสามสามสามสี่ที่บอกว่า ความผิดอาญาให้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจงานให้ไม่ไม่พอที่จะรับงานเรื่องพวกนี้
คนที่ที่เปิด อันนี้ก็ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็ประสานกับทางประชาสัมพันธ์จังหวัดในการใช้หอกระจายข่าวเนี่ยพอพอสมไปฟังแล้วก็ติดตามข่าวเนี่ยเขาก็จะเน้นเน้นย้ำเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยเนี่ยพอสมควรแล้วก็บ่อยเขาคิดว่า
ระดับท้องถิ่นนะครับ ทางกรมประชาสัมพันธ์ของของเราก็ก็มีนโยบายสำคัญที่จะสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนนะเพราะว่าเรามีหน้าที่ในการ support ตรงนี้ให้กับทางกกตและก็หน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับ ในห้วงที่ผ่านมา
ได้มีการ จัดรายการวิทยุในรายการสมิหลาเพลินใจ ซึ่งเดิมนี้จะเป็นรายการผู้ว่าพบประชาชนผ่านทางสื่อสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลานะคะ เวลาที่ผ่านมาการรณรงค์ในการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสื่อโซเชียลนะคะในการทำอินโฟกราฟิก